เกมเศรษฐี อัปเดตแผนที่ใหม่ สวนผลไม้ มาดูแลต้นไม้และเก็บเกี่ยวผลผลิตกัน มารดน้ำต้นไม้กันไหม มาเปิดน้ำเพื่อรดต้นไม้แล้วเก็บเกี่ยวผลผลิตกันเถอะ เตรียมเงินให้พร้อม เพราะว่าเราจะไปขโมยผลไม้ของฝ่ายตรงข้ามกัน ตกที่ต้นไม้ของฝ่ายตรงข้ามแล้วขโมยมาเลย เก็บผลไม้ให้ครบแล้วชนะเกมกันเลย แล้วพบกันเร็วๆนี้ ห้ามพลาด